กระบะอวกาศอย่าง Tesla Cybertruck นะครับกำลังจะได้เห็นตัวจริงกันแล้วนะครับ เตรียมตัวขายแล้วใกล้เข้ามาทุกทีเริ่มมีเห็นไปโชว์ตามงานต่างๆ
ครับ
แล้วก็มีกฎแปลกๆสำหรับคนที่จะซื้อ Cybertruck ตัวนี้ด้วย อ่าผมรวมหลายๆข่าวเข้ามาด้วยกันนะครับ
ก่อนก่อนอื่นจะไปหลายๆข่าวผมถามจริงครับ
ฮะฮะ ครับ
Cybertruck เนี่ยขายทรงนี้จริงไหมพี่
ครับ ทรงนี้ครับ
<laughs>
แถวบ้านเรียก <laughs> โพลีกอนที่ยังไม่ได้ปรับมุม shape
คือคือโจทย์โจทย์ข้อนี้คือสงสัยมากครับว่า คือตอนที่เป็นคอนเซปต์อะผมไม่แปลกใจที่เขาเอามาขิงคนนู้นคนนี้มาลากมาเข็นนี่แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยขายทรงนี้จริงเหรอ
ฮะ ผมผมก็เป็นเหมือนพี่ตอนผมเห็นทีแรก อันนี้มันออกแบบเสร็จแล้วเหรอ หรือว่ามันยังไม่ได้กลึง มันเหมือนมันเหมือนเรา ตั้งโมเดลขึ้นมาในโปรแกรมสามมิติอะ
อ่า ครับ
แล้วเราก็ใส่สี่เหลี่ยมโง่ๆเข้าไปหนึ่งอัน
ครับ
แล้วเราก็เฉือนมันเต็มเป็นมุมต่างๆแบบตรงๆเลยเฉือนชึบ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 แล้ว
ครับ ครับ
กด render เลย
คือวิศวกรรีบไปกินกาแฟนะ
ครับผม
คือตอนออกแบบเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยว
ฮะ
render แล้วกันจะไปกินกาแฟแล้วอะไรเงี้ยไม่ต่อแล้ว
จริงอยู่ จริงอยู่ที่ว่ารถยนต์เนี่ยนะฮะดีไซน์ไม่เหลี่ยมก็กลมแต่มันไม่ควรจะเหลี่ยมขนาดนี้ไหม
อ่า ถูกฮะ นี่คือคำถามแรกยังไม่ทันเล่าข่าวอะคือคำถามนี้พอพอพูดว่าวันนี้เราคุยกันเนี่ยพอเราได้ข่าวว่า Cybertruck เนี่ยจะจำหน่ายแล้วเนี่ยแล้วปรากฏตัวแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
เดี๋ยวจริงๆเหรอทรงนี้เหรอ
แต่คนชอบนะคนกลับชอบบอกโอ้โหมันดูอวกาศดี
ผมว่ามันเลยอวกาศดิพี่ จะเรียกว่าเข้าไปจักรวาลเลยอะแบบ
เหมือน เหมือนตอนเราไปเดิน Japan Mobility Show นะเราเจอไอ้พวกรถแบบอนาคต prototype เยอะๆอย่างเงี้ยผมถามพี่เอเลย
อ่าอ่า
อนาคตเราจะขับกันแต่ทรงอย่างนี้จริงๆเหรอเราจะไม่มีรถสวยๆบ้างเหรอมันจะมีแต่ทรงประหลาดประหลาด
คือ คือจากประสบการณ์ที่ผ่านการออกแบบรถมานะ ถ้าพูด concept car ผมไม่เถียงทรงแบบนี้แต่เราสังเกต
เออใช่
concept car เวลาจะแตกออกมากลับมาเป็นรถเนี่ย
อ่า
มันจะเปลี่ยน มันจะเกาใหม่นิดนึง
สุด สุดท้ายตอนขายจริงเนี่ยโอ้โหลบเหลี่ยมลบสันปรับมุมโค้งกันเต็มเหนียว
อ่า แต่อันนี้เขาไม่ลบอ่ะ คือพอเห็นรูปมา เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปปรากฏตัวอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ตัวจริงมาแล้วนะฮะ
<laughs>
ข่าวแรกที่จะเริ่มต้นในนี้ก็คือ
ครับ
ในงาน Electrify Expo นะครับซึ่งเพิ่งจัดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่ครับที่ออสตินเท็กซัส
ครับ ครับ ครับ
สหรัฐอเมริกา นะเป็นงานแบบสัมมนาเป็นงานโชว์เทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้า
อ่าฮะ
อี วี
ไฟฟ้า อืม
Cybertruck ไปปรากฏตัวครับมีคนของ Tesla เอาไปโชว์ในงานนี้
เออ
ขับเข้าไปเลยสร้างความฮือฮามากเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะแม้แต่กระทั่งคนอเมริกันเองเนี่ย
ครับ
ยังไม่เคยมีใครเห็นรถตัวจริงเลยนะ
อ่าฮะ
เห็นแต่ในวิดีโออ่ะที่ทางอีลอน
อ่า
มัสก์เอามาโชว์อ่ะ
อ่าฮะครับ
นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้สนาม เอฟ วัน สนามอ่าฟรีมอนต์
ครับ
เอฟ วัน ของก่อนที่ปีนี้จะจบไปอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าที่เขาแข่งกันที่ฟรีมอนต์ที่อเมริกา
ครับ
อีตาอีลอน มัสก์ก็ขับไอ้นี่ไป ขับไอ้ Cybertruck เนี่ยไปสองคันไปกับทีมงาน
ครับ
แล้วลงไปวิ่งวนโชว์หนึ่งรอบในสนามฟรีมอนต์แล้วก็เลี้ยวหายเข้าอุโมงค์เก็บไปเลย
อืม
ทุกคนก็ถ่ายมือถือกันใหญ่เลยเฮ้ย Cybertruck ไว้ Cybertruck นี่อันนี้ตัวเป็นๆมาแบบว่าระยะเผาขนเลย
ครับ ครับ
นะฮะมากันได้เห็นหลายคนก็ตื่นตาตื่นใจนะครับถ่ายกันใหญ่
ครับ
แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า Cybertruck เนี่ยใกล้ผลิตแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ใกล้พร้อมที่จะขายแล้ว
อ่าฮะต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่าอันเนี้ยผมว่าน่าจะแล้วแล้วเป็นรถที่มาโชว์แบบไม่พรางอ่ะ
อ่า ไม่พางเลย
คือไม่คิดจะพรางลายหรืออะไรเลยคือคือปกติรถเวลาก่อนถ้ายังไม่เปิดขายอ่ะยังไม่เปิดขายอ่ะ
เออเออเออใช่ใช่ ฮะ
คือมีหลายๆค่ายนะบ้านเราก็เห็นเนี่ยมีฟอร์ดดิฟอร์ดฟอร์ดเรามาโชว์ก็
มันจะ
wrap เป็นลายพรางมาทั้งคันแต่เห็นตัวรถแล้วเห็น
อ่า
shape รถทุกอย่างแล้วแต่ว่าลายสีเนี่ยจะพรางมาเพื่อเวลาถ่ายรูปมันจะได้หลอกมุมสายตานิดนึง
ฮะ ครับ อ่าทำไมต้องพรางรู้ไหมพี่รู้ไหม
อ่าฮะ ไงครับ
จริงๆมันเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
เขาบอกว่าถ้าเราแปะลายลายพรางไอ้ขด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 หมุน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 เนี่ยเวลาถ่ายรูปมาเนี่ยมันจะทำให้
ครับ
dimension ทั้งหมดมันเนี่ยดูดูงง
อ่าใช่นั่นแหละที่ผมก็เลยบอก
คือดูไม่ออกว่าเป็นรูปทรงอะไร
ครับ
อ่าใช่ไหมฮะ
ก็เลยเขาก็เลยเป็นนิยมแต่ว่าเป็นเขาเรียกเป็นแนวคิดใหม่ในช่วงช่วงตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยสี่ห้าปีเนี่ยเราจะเห็นแนวคิดนี้คือก่อนรถจะเปิดตัวจะมีการปล่อย
ฮะ
teaser มาพลางวิ่งถนนจะพลางวิ่งแต่เนี่ย
วงการมือถือก็มีพี่เอรู้เปล่า
อ่าฮะ ทำยังไงพี่
พวก Samsung Galaxy S รุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยเวลาเขาก่อนที่เขาจะเปิดตัวสัก
ครับ
สองสาม เดือนเขาจะส่งมาให้พวกทีมงานทางโอเปอเรเตอร์อย่างปีเตอร์กวงเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ปีเตอร์กวงบอกผมเคยใช้
มาควง
สมัยอุ้ยควงไม่ได้พี่
<laughs>
เอส ยี่สิบสาม เครื่องเท่านี้อ่ะ คือมันจะหุ้มนู่นหุ้มนี่มีเกาะมีเคสมีฟองน้ำหุ้มเลยแล้วก็แบบเหลือแต่หน้าจอตรงกลาง
อ่า เพื่อไม่เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ shape มันรู้
เพื่อไม่ให้เดาออก
อ่าไม่เห็น shape มันตัวจริง
แล้ว แล้วจะได้ไม่หลุดด้วยเผื่อใครถ่ายรูปก็ดูไม่รู้เรื่องมันคงเหมือนก้อนอะไรบ้าๆสักก้อนหนึ่งอ่ะนะฮะแล้วปีเตอร์กวงบอกเนี่ยแล้วเราจะลองเครื่องมันเนี่ยเราก็ต้องถือมันทั้งเนี่ยต้องอุ้มไม่ได้แขนเหมือนอุ้มเด็กแล้วก็จิ้มแล้วก็จิ้ม
อ่า ครับ เออ
เออใช้ดีว่ะใช้ดีว่ะแต่รูปทรงเป็นยังไงไม่รู้นะ
<laughs>
แบบเดียวกันวงการนี้เขาก็เป็นแบบนี้
คือ คือวงวงการรถเราเห็นในเทรนเนี้ยมาแล้วระยะหนึ่งในการที่เรียกว่า
ฮะ
pre pre ก่อน
ครับ
launch แต่ล่าสุดเนี่ยพอเห็น
นี่
Cybertruck เนี่ย เออด้วย shape เขารถเขาเลยเขาไม่ต้องไม่ต้อง pre เขาไม่ต้อง wrap ไม่ต้องอะไรเอามาวิ่งแต่จริงๆก็คือขายจริงเหรอทรงเนี้ยคำถามคำถาม
ส่งนี้จริงส่งนี้จริง
คำถามซ้ำเดิมนะเพราะว่าเนี่ยผมดูจากรูปนะเอ่อเขาเรียกว่าระบบทุกอย่างรถมาจริงแล้วเพราะเราจะเห็นว่ารถคันนี้มีกระจกมองข้างแล้ว
นี่ ครับ
มีกล้องข้างที่เสา B-pillar เนี่ยเห็นเลยว่ามีกล้องข้างดูจากรูปเนี่ยฮะให้ผู้ชมดูในรูป
นี่ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูลงใน
อ่า
Twitter สองคลิป
คือ คือมันเห็นเลยว่ารถคันนี้อ่าใส่ทุกอย่าง option ทุกอย่างมาหมดแล้ว
พี่รู้เปล่า ไอ้ฝาปิดกระบะมันเนี่ย
ครับ
มีระบบแบบเป็นเป็นม่านเป็นม้วนเหล็กอ่ะเหมือนเหมือนประตูเหล็กม้วนอ่ะหมุนโลลงมาแบบ
อืม อ่าฮะ เก็บได้
เปิดปิดได้ด้วย
อ่าก็เนี่ยดูจากทรงถึงบอกว่า
เออ
คือรถมันพร้อมแล้วล่ะแต่แค่งงว่าไปจริงทรงนี้กันเลยเหรอ
ฮะ ที่บอกว่าพร้อมเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก่อนหน้านี้มีอีกข่าวหนึ่งเอาข่าวสองมาเสียบต่อเลยนะครับ
ครับ ครับ
บริษัท Tesla ได้ทำการจับฉลากเรียบร้อยนะครับว่าตัวแทนจำหน่ายไหนที่จะได้รับ Tesla Cybertruck ล็อตแรกไปขายบ้าง
อ่า อืม ครับ ครับ
ซึ่ง Tesla บอกว่าจะมีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ตัวแทนทั่วโลก
อืม
ที่ได้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะหลงเหลือมาเมืองไทยเป็น
ครับ แล้วจะมีเทสลาประเทศไทยหรือเปล่า
น่าจะมีสักคันหนึ่งแหละมาโชว์ ผมว่านะอย่างน้อยๆนะ
อืม
เพราะยอดขายบ้านเราก็ไม่ใช่ย้อยอยู่
อืม บ้านเราตลาดใหญ่นะของกระบะต้องบอกงี้ครับว่าถ้าถ้าพูดถึงคำว่ากระบะ บ้านเราเป็นตลาดใหญ่ของโลก
ครับ ใช่
ระดับต้นๆนะฮะในวงการกระบะต้องพูดอย่างคำนี้
ใช่ ครับผม ต่อด้วยข่าวสามเลย
ครับ
แล้วล่าสุด Tesla ออกมาประกาศครับว่า ทุกคนที่ซื้อ Tesla Cybertruck
ครับ
คุณจะต้องอ่านข้อกำหนดหรือข้อตกลงยอมรับในเงื่อนไขของจากผู้ผลิตให้เรียบร้อยก่อน
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนี่นะฮะนักข่าวเขาไปแกะออกมา แล้วเขาบอกว่าอุ้ยเรื่องนี้สำคัญต้องมาบอกให้ทุกคนรู้
ครับ ครับ
Tesla Cybertruck ซื้อแล้วห้ามขายต่อในปีแรก
อืม เนี่ยสงสัยกับกับกับ
พี่เคยเจอไหมรถยี่ห้อไหนเขียนมาอย่างนี้ในคู่มือรถมีไหม
ไม่มีอะ
ไม่มีนะ
รถรถที่เป็นต้องบอกว่ารถที่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นรถทั่วๆไปขาย production ทั่วไปที่ซื้อกันอย่างแพร่หลายเนี่ยไม่มีข้อนี้แต่ถ้า
อืม ฮะ เฮ้ยแต่บ้านเรามีไฟแนนซ์ไฟแนนซ์มีห้ามเปลี่ยนมือในปีแรก
ครับ นั่นมันไฟแนนซ์นั่นมันไฟแนนซ์นั่นมันผ่อนมันไม่ใช่บริษัทรถยนต์
เออ นะแต่แต่มันคล้ายๆกันเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำไมเทสลาถึงต้องมีกฎข้อบังคับออกว่าห้ามขายต่อในปีแรก
ครับเอก
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ยังไงครับ
ทุกคนเดากันว่านักข่าวเดาว่า แปลว่าไอ้ Cybertruck เนี่ยมันจะออกมาไม่กี่คัน แล้วมันจะขาดตลาดไปเลย
นี่แหละนี่แหละนี่คือสิ่งเพราะว่าที่บอกอันนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกว่า รถที่เป็นรถ production ปกติที่ขายแพร่หลายเพราะว่าไอ้กฎของการขายต่อกฎของเนี้ยมันมีแต่มันมีในรถที่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นรถอ่า
ครับ
hypercar รถที่เป็น
อืม
limited edition car บางรุ่นที่มีจำนวนน้อยๆอ่า
ครับ ครับ ฮะเจ้าของ Tesla Model สาม Model Y บอกมีในคู่มือก็มีเขียนไว้
ครับ
Model สาม Model Y ก็ห้ามเปลี่ยนมือในปีแรก แต่จริง ๆ แล้วเปลี่ยนได้ไม่ซีเรียส แต่ Cybertruck นี่เปลี่ยนแน่
อืม
แบบแบบเข้มๆแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เขากลัวว่าคนจะซื้อไปขายต่อ กลัวเกิดการ
อืม
resale แล้วทำให้ราคารถมันขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันอาจจะมีจำนวนน้อยมากๆนะครับ
ครับ อืม
เหตุผล หลักการการที่เราจะขายนะครับของ Tesla Cybertruck นี้นะครับ Tesla ระบุเอาไว้ชัดเจนเลย
ครับเอง
บอกถ้าคุณมีความจำเป็นจะต้องขายภายในหนึ่งปี คุณต้องขายคืน Tesla
อืม
Tesla จะรับซื้อคืนเลย แต่ถ้าคุณจะขายคนอื่น
ครับ
คุณต้องเข้าไปให้ Tesla สอบสวนทั้งคนซื้อและคนขายก่อน ว่าเพราะอะไร
ตอนตอนซื้อเนี่ย
อันนี้เหมือนขึ้นศาลเลย
ตอน ตอนซื้อนี่ต้องดูประวัติก่อนขายเพราะว่าเพราะว่ารถที่มีเคสอย่างเงี้ยเขาเคยมีในพวกรถ
นั่นไง ครับ
hypercar supercar ก่อนซื้อเขาจะเช็คก่อนนะว่าคุณเป็นเจ้าของรถรุ่นใดของเขามาก่อน
ใช่
คุณเหมาะสมจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ของเขาหรือเปล่านี่เขาต้องมีตรวจประวัติ
ใช่ ใช่
เนี่ยผมกำลังสงสัยว่าสรุปซื้อเจ้า Cybertruck ของเทสลาเนี่ย
นี่
จะเข้าเคสอย่างนี้ปะ
ครับผม
ครับ
นี่ แล้วถ้าใครฝ่าฝืน
อือฮึ
เทสลาจะหักเงินในบัญชีคุณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ เป็นค่าปรับ
อืม
แล้วก็ลงโทษคุณไม่ให้ซื้อรถ Tesla อีกเลย
อือฮึ
โอ้โห นี่เป็นไง โหดเหี้ยมไหมโหดเหี้ยมไหม
โหดร้ายขาย ขายต่อไม่ได้นะขายต่อแล้วปรับตังค์
นี่ ฮะ แต่เป็นผมนะ ผมจะบอกว่าผมจะซื้อ Cybertruck นะ ซื้อมาผมไม่ขายต่อหรอก แต่ผมจะไปลบเหลี่ยมมัน <laughs> ผมจะเข้าอู่ไปแล้วบอกว่าช่วยเคาะให้มันมนหน่อย
ยังยังติดใจกันอยู่นะยังติดเรายังติด
<laughs> เหลี่ยม เหลี่ยมบาดมือมากเลย
แต่แต่แต่พี่หลามครับถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าบอกเทสลาเขาห้ามขายต่อเนี่ย
ฮะ ครับ
แล้วจะมีจำนวนจำกัดเนี่ย
ฮะ
ผมว่าเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูคลิปก่อนหน้านี้
อ่า
เราเพิ่งคุยไปก่อนในเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เออ
งั้นเราปรึกษายูทูบเบอร์ชาวเวียดนามไหม
คนไหนฮะ
คนที่คนเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้คนที่ทำทำเทสลาอ่า
อ๋อ
Cybertruck ไม้อะ
เออ
เราไปซื้อเจ้านู้นดีไหมอันนั้นเปลี่ยนมือได้
เออ นี่เราต้องรีบไปเทคโอเวอร์เขาเลย แล้วทำขายนะฮะ
<laughs>
เพราะว่าราคาขึ้นแน่นอน
ครับ
นะ Tesla Cybertruck ไม่มีของเปลี่ยนเป็น Tesla Cyber ไม้แทน <laughs> นี่เอาข่าวเก่ามาเล่าซ้ำได้ด้วยเหรอ
<laughs> เอาเห็นอยู่ครับแต่จำได้เพิ่งคุยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
โอ้สนุกจริงๆข่าวนี้
นะ